เอาละค่ะพี่น้องบาทนี่มา ถึงเวลาซีม ขนมแล้วนะคะ จากที่ข่อยได้นี่ละทุกคนมาเบิ่งกัน อ่ะ มานี่ can you open please? เบิ่ง ผัวสิเปิดให้เบิ่งบาททุกคนค่ะ แทนแทนแทน <laughs> ข่อยต้องลวงก่อน เบิ่งเอาโลดทุกคนค่ะ ความที่มันราคาแพงเนาะสิบห้าปีแห่งความหลัง เบิ่งเอาโลดบาทนี่ทุกคนเลือกสรรนะคะ ที่จริงเขาสิมีหนังสือให้เฮาพร้อมนะว่า รสชาติในนี้มันมีอะไรบ้างนะ เอาจริง ๆ มันมีนะคะ มันมีบอกด้วย แต่ว่าค่อยไม่ให้เพื่อนเอาออกมา เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะคะ สิ่งสุดท้ายก็คือเฮาต้องทดสอบ อ่ะ try it จิลมุส take a bite <laughs> อืม and how to take it?
Mm.
อืม fifteen jaar อืม
Chocolate from Belgium.
เออ ช็อกโกแลต from Belgium นั่นล่ะ แซ่บบ่
Mm.
คอยจนแบบว่าเบิดคำสิบอกทุกคนค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะ จะบอกให้ เมื่อกี้เพิ่นเอาอันอีก มันจะเป็นครีมข้างในเนาะแต่ละอันมันก็จะเป็น special taste นะคะ แต่ว่าหักคือเว้านั่นล่ะ <sighs> ลองดูนะคะทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไง มา ไม่ต้องรอนานละชิมเลยดีกว่า